สวัสดีครับ ผม Doon จาก channel Doon DooBody นะในคลิปนี้ผมจะแนะวิธีการนั่งหลังตรงที่ถูกต้องนะครับผมว่าคนที่นั่งหลังตรงจริงเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดการปวดหลังเนี่ยเขานั่งกันยังไงนะครับผมคนส่วนใหญ่เนี่ยจะแยกกันไม่ค่อยออกนะว่าระหว่างนั่งหลังตรงกับนั่งหลังแอ่นเกินไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีการนั่งให้ดูนะครับผมว่าจริงๆแล้วเราควรนั่งยังไง ถึงจะเรียกว่านั่งหลังตรงกันจริงๆนะครับ สำหรับวิธีการสังเกตนะว่าเราเป็นคนหลังแอ่นหลังตรงหรือหลังค่อมเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็คือเขาจะมองที่ส่วนโค้งส่วนเว้าของกระดูกสันหลังของเราเป็นหลักนะเช่นถ้าเกิดเรานั่งอย่างนี้ อันนี้คือหลังแอ่นถ้าเกิดเรานั่งอย่างนี้อันนี้คือหลังค่อมอันนี้เราก็จะพอรู้นะฮะถ้าเกิดนั่งหลังตรงมันก็จะประมาณนี้แต่คนจะไม่เริ่มงงกันแล้วนะว่าระหว่างหลังตรงแบบนี้กับหลังแอ่นอย่างเงี้ยมันมีมันจะดูสังเกตยังไงให้ชัดเจนนะเพราะว่าผู้หญิงที่เป็นคนไข้ผมหลายคนนะเขาจะชอบบอกว่าเนี่ยฉันก็นั่งหลังตรงดีนะเวลานั่งทำคอมเนี่ยเขาจะชอบแล้วเขาสาธิตท่าเขาเลยว่าเขาจะนั่งอย่างนี้แล้วก็หลังตรงเพราะตัวเองไม่อยากเสียบุคลิกว่าเป็นคนนั่งหลังค่อมไหลออกเขาก็เลยนั่งหลังตรงนะอย่างนี้แล้วก็บอกว่าทำไมนั่งหลังตรงแล้วปวดหลังจังสังเกตไหมว่าส่วนโค้งของตรงหลังเนี่ยมันเหมือนมันเว้าลึกเข้าไปมากกว่าปกตินี่คือหลังตรงนะอันนี้คือ เริ่มแอ่นแล้วเห็นไหมครับพอเรานั่งตรงเนี้ยแล้วก็พิมพ์คอมอยู่อย่างเงี้ยนานๆหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงเนี่ยไม่แปลกว่าทำไมถึงเกิดการปวดหลังเพราะว่าเรากำลังนั่งหลังแอ่นนั่นเองนะครับผมและอย่างหนึ่งนะฮะเวลาที่เราจะสังเกตว่าหลังเราตรงหลังเราแอ่นจริงๆอ่ะบางทีเราก็จับความรู้สึกไม่ค่อยได้นะฮะเราอาจจะต้องใช้กระจกในการช่วยส่องให้เห็นนะครับผมถ้าเกิดเรามีกระจกอยู่เราก็จะเห็นว่าอ่ะตัวนี้ฉันหลังตรงถ้าเกิดฉันนั่งอย่างนี้ฉันหลังแอ่นถ้าเกิดนั่งหลังค่อมโอเคอย่างนี้คือหลังค่อมนะฮะเราอาจจะต้องใช้กระจกช่วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราทำงานอยู่ไม่รู้จะทำไงนะฮะไม่รู้จะสังเกตยังไงนะครับผมจะให้คนมาช่วยบอกตลอดเวลามันก็ทำไม่ได้นะฮะเราจะมีวิธีการสังเกตยังไงในเนื้อหาตอนนี้แหละฮะผมจะแนะวิธีการสังเกตโดยใช้มือทั้งสองข้างตรงนี้แหละครับผมในการสังเกตว่าเรานั่งหลังตรงจริงนั่งหลังแอ่นอยู่หรือนั่งหลังค่อมกันแน่นะครับผม สำหรับวิธีการเช็คนะครับว่าเรานั่งหลังตรงหลังแอ่นหรือหลังค่อมอยู่นะฮะวิธีการก็คือเราใช้มือทั้งสองมือของเราเนี่ยฮะสอดไปที่ก้นของเรานะครับผมสอดไปที่ก้นของเราเราไม่ได้มือวางที่ตรงก้นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ไม่ได้วางตรงต้นขาอย่างนี้นะฮะเราวางไปที่ก้นของเราเลยนะตำแหน่งที่ก้นของเราเนี่ยสัมผัสกับเก้าอี้นะฮะให้รู้สึกว่าก้นของเราเนี่ยไปกดตรงมือของเรานะฮะน้ำหนักตำแหน่งที่ก้นของเรากดกับมือคือมันอยู่ช่วงประมาณเนี้ยประมาณนี้นะฮะ ประมาณช่วงนี้นะครับผมอ่ะเราก็เอามือสอดไปอย่างนี้โอเคพอสอดไปเสร็จปุ๊บเรานั่งธรรมดานะฮะให้ให้น้ำหนักลงเท่ากันซ้ายกับขวาเนี่ยเท่ากันทั้งสองข้างโอเคจากนั้นเรารู้สึกว่าน้ำหนักลงเท่ากันแล้วนะฮะลงน้ำหนักและตัวกระดูกเนี่ยมาลงที่มือของเราแล้วจากนั้นเราลองโกงหลังดู ลองโกงหลังดูพอเราโกงหลังเสร็จปุ๊บเราสังเกตไหมว่าตัวตำแหน่งกระดูกของเราเนี่ยมันไม่ลงหนักที่มือของเราเลยนะฮะรู้สึกว่ามันกดที่มือของเราเนี่ยน้อยลงแล้วนะครับผมทีนี้ทำตรงกันข้ามก็คือเราลองแอนหลัง แอนไปให้สุดเลยฮะแอนไปให้สุดพอแอนสุดเสร็จปุ๊บเราลองเช็คมือของเราดูนะฮะสังเกตว่ามือของเราเนี่ยน้ำหนักที่ก้นของเราเนี่ยจะไม่ลงที่มือของเราแล้วนะฮะทีนี้เราลองขยับมา ขยับมาให้โก่งหลังให้น้อยลงอ่ะแล้วก็ลองเช็คใหม่อ่ะเริ่มพอโก่งหลังน้อยลงกว่าเมื่อกี้นี่คือโก่งหลังที่สุดนะเราลองโก่งโก่งน้อยลงเรารู้สึกว่าโอเคน้ำหนักเริ่มเริ่มมาลงที่มือของเราแล้วนะฮะทีนี้เราลองแอนหลัง แอนหลังน้อยลงจากเดิมแอนจากเดิมประมาณนี้เราลองแอนประมาณนี้เรารู้สึกว่าน้ำหนักโอเคเริ่มลงที่แถวๆบริเวณที่นิ้วชี้ของเราแล้วนะฮะ ทีนี้เราลองโก่งหลังใหม่แต่โก่งน้อยลงอีกโอเคทีนี้เริ่มรู้สึกว่าน้ำหนักลงที่มือของเราเนี่ยมากขึ้นแล้วนะ เน้นเราแอนหลังแต่แอนน้อยลงนะแอนน้อยลงพอน้ำหนักมาเราแอนน้อยลงแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าน้ำหนักเริ่มมาลงที่แถวนิ้วกลางแล้วทีนี้เราลองขยับใหม่ นิดหนึ่งนิดหนึ่งขยับทีเล็กทีน้อยโก่งหลังเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ แอนหลังเล็กๆน้อยๆสลับไปสลับมาแบบนี้ จนรู้สึกว่าปุ่มกระดูกตรงนั้นนะปุ่มกระดูกแข็งๆที่ก้นของเรานะฮะที่มีชื่อว่า ischial tuberosity เนี่ยมันลงตรงตำแหน่งที่อยู่ช่วงกลางฝ่ามือของเราเนี่ยพอดีนะฮะถ้าลงหนักที่ตรงฝ่ามือของเราเนี่ยได้พอดีนะลงหนักเต็มฝ่ามือพอดีทั้งสองข้างนะฮะนั่นแหละคือนั่งหลังตรงนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องสังเกตที่แนวกระดูกสันหลังอะไรทั้งสิ้นนะถ้าเกิดเรานั่งหลังตรงแบบนี้ปุ่มกระดูกนะมันกดกับมือของเราแบบนี้นะฮะหลังของเราเนี่ยมันจะตรงเองนะครับผมเว้นแต่ว่ากระดูกโครงสร้างของเราเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยจะสังเกตไม่ได้แล้วนะฮะไม่สามารถใช้วิธีนี้สังเกตได้แต่ในคนทั่วไปใช้วิธีนี้สังเกตได้นะครับผม โอเคทีนี้เพื่อนๆพอเข้าใจหลักการกันแล้วนะฮะก็ลองสังเกตกันดูนะครับผมก็คือเราเอามือสอดแบบนี้มือสอดแบบนี้จากนั้นเราลองโก่งหลังให้สุดแล้วก็ลองแอนหลังให้สุดแล้วก็เช็คนะฮะแล้วจากนั้นขยับให้น้อยลง ขยับให้น้อยลงโก่งให้น้อยลงแอนให้น้อยลงจนให้ปุ่มกระดูกมากดอยู่ที่กลางมือของเรานะลงหนักที่กลางมือของเราเนี่ยเต็มที่เลยนะฮะถ้าลงหนักที่กลางมือเราเต็มที่ปุ๊บนั่นคือหลังตรงแล้วเนี่ยคือวิธีการสังเกตที่ง่ายมากๆเลยนะครับผมพอเราทำจนคล่องเราไม่ต้องใช้มือแล้วก็ได้นะฮะเราไม่ต้องใช้มือแล้วก็ได้เราก็ใช้ความรู้สึกของเราเนี่ยนะฮะให้ไอ้ปุ่มกระดูกที่ก้นของเราเนี่ยแข็งๆในตรงกระดูกที่มีชื่อว่า ischial tuberosity เนี่ยแข็งๆตรงเนี้ยมันลงหนักที่เก้าอี้ของเรานะฮะเราลองแอนเองอ่ะโอเคไม่ค่อยลงละไม่ค่อยลงหนักละอ่ะโก่งหลังโอเคปุ่มกระดูกไม่กดกับเก้าอี้ละเราลองขยับไปขยับมาขยับไปขยับมาขยับไปขยับมา ขยับจนรู้สึกว่าไอ้ปุ่มกระดูกตรงเนี้ยมันอยู่ตรงกลางพอดีมันอยู่ตรงกลางพอดีนั่นแหละคือนั่งหลังตรงนะครับผมทีนี้พอเราเช็คเสร็จเราก็นั่งทำงานปกติ และอีกอย่างหนึงก็คือสำหรับคนทั่วไปนะคนทำงานหน้าคอมเนี่ยเขาจะชอบนั่ง ชิดขอบเก้าอี้อย่างเงี้ยพอนั่งชิดขอบเก้าอี้อย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเผลอนั่งหลังแอ่นได้ง่ายมากกว่าปกติถึงแม้เราจะคอไม่ค่อยยื่นแต่เราอาจจะเผลอเป็นลักษณะแบบนี้โน้มไปข้างหน้าแล้วทำให้หลังแอ่นแทนนะฉะนั้นเราให้นั่งอยู่ตรงกลางเก้าอี้และใช้วิธีการขยับเก้าอี้เข้าไปชิดกับคอมให้มากขึ้นแทนแล้วก็เช็คตัวกระดูกให้ลงน้ำหนักกับเก้าอี้อยู่ตรงกลางพอดีนะแล้วก็ทำงานแบบนี้ก็จะ save หลังเราได้จะไม่ค่อยปวดหลังขณะที่เราต้องนั่งทำงานได้นั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ยังนึกภาพไม่ออกนะครับว่าไอ้ปุ่มกระดูกที่ว่าเนี่ยที่ให้เอามือไปลองที่ก้นของเราเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะฮะหน้าตาก็คือมันเป็นลักษณะนี้นะครับผมผมใช้โมเดลของช่วงกระดูกเชิงกรานมาให้ดูนะฮะนี่คือกระดูกเชิงกรานเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะฮะนี่คือกระดูกเชิงกรานทางด้านหลังนะฮะนี่คือข้างซ้ายนี่คือข้างขวานะฮะ ตรงกลางตรงเนี้ยตรงช่วงเนี้ยนี่คือกระดูกก้นกบของเรานะครับผมตำแหน่งที่เราพูดถึงก็คือตรงช่วงนี้นะฮะ ช่วงนี้ตรงช่วงนี้เลยเนี่ยฮะตำแหน่งตำแหน่งตรงนี้แหละที่เราเอามือไปวางสอดใต้ของมันนะฮะแล้วให้ตรงปุ่มกระดูกตรงเนี้ยมันลงหนักที่มือของเราฮะเพื่อเป็นจุดสังเกตว่าเรานั่งหลังตรงหรือไม่นะครับผมโอเคพอเรานั่งหลังตรงถ้าเรานั่งหลังตรงดีนะฮะอ่ะเดี๋ยวขยับดูใกล้ๆโอเคถ้าเรานั่งหลังตรงดีตัว ischial tuberosity นะฮะตุ่มปุ่มกระดูกตรงเนี้ยมันจะลงตรงกลางของตัวเก้าอี้ของเราพอดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดเรานั่งหลังแอ่น กระดูกเชิงกรานมันจะเกิดการหมุนไปด้านหน้าสังเกตกระดูกเชิงกรานตรงเนี้ยมันจะเกิดการหมุนไปด้านหน้าแต่ปุ่มกระดูก ตรงก้นตรงเนี้ยมันจะเคลื่อนมาด้านหลังพอมันเคลื่อนไปด้านหลังนะฮะตำแหน่งที่เรามือมือที่เราวางสอดอยู่เนี่ยเราจึงรู้สึกว่ามันไม่ค่อยลงหนักที่มือของเราแล้วนะครับผมทีนี้ทางตรงกันข้ามก็คือเรานั่งหลังค่อม หลังค่อมหลังค่อมหลังค่อม พอหลังค่อมกระดูกเชิงกรานเนี่ยมันจะหมุนไปด้านหลังและไอตัวปุ่มกระดูกที่ก้นของเราเนี่ยมันจะเกิดการเคลื่อนมาข้างหน้าแทนพอมันเคลื่อนมาข้างหน้าเยอะๆนะฮะเราจึงรู้สึกว่าปุ่มกระดูกตรงนี้มันไม่ค่อยลงหนักที่มือของเราอย่างอีกเช่นกันนะครับผมและแถมอีกอย่างนึงก็คือคนที่นั่งหลังค่อมเป็นประจำนะฮะสังเกตไหมว่าเวลานั่งหลังค่อมเนี่ยปุ่มกระดูกช่วงก้นกบของเราเนี่ยฮะมันสัมผัสกับตัวเก้าอี้ของเรานะครับผมคนที่นั่งหลังค่อมเป็นประจำนะฮะเขาจะมีปัญหาปวดหลังและส่วนหนึ่งสองคือเขาจะมีปัญหาเรื่องการปวดที่บริเวณก้นกบอยู่เป็นประจำนะฮะจากการที่เรานั่งนานนั่งหลังค่อมและนั่งนานๆนั่นเองนะยิ่งตัวที่ใหญ่ตัวอ้วนมากเท่าไหร่เนี่ยน้ำหนักตัวยิ่งมากเนี่ยมันก็จะไปกดตัวกระดูกก้นกบเนี่ยยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมเพราะกระดูกก้นกบของเราสังเกตว่ามันชิ้นเล็กนิดเดียวเองนะมันชิ้นเล็กชิ้นเล็กมากเลยนะบางคนนั่งนานจนแบบตัวกระดูกก้นกบตรงเนี้ย มันแบบมันบิ่นเข้าไปข้างในแบบมันแทงเข้าไปลักษณะนี้เลยนะซึ่งถ้าเป็นอย่างเนี้ยมันมันแก้ยากนะฮะเราสังเกตแล้วก็ให้พยายามนั่งหลังตรงเข้าไว้จะเป็นการ safe ที่สุดนะครับผม พอเราดูว่าวิธีการนั่งหลังแอ่นนั่งหลังค่อมเนี่ยมันมีผลเสียยังไงบ้างแล้วมันสังเกตยังไงบ้างเนี่ยเรามาดูนั่งหลังตรงกันบ้างนะฮะพอเรานั่งหลังตรงแล้วเอามือรองมือสอดที่ก้นของเราเนี่ยฮะพอมือสอดเสร็จปุ๊บตัวกระดูกเนี่ยมันจะสัมผัสตรงมือของเราพอดีเราจึงรู้สึกว่ารู้สึกว่ากระดูกตรงนี้มันตำที่มือของเราเนี่ยได้พอดีนี่คือ landmark ischial tuberosity เนี่ยคือ landmark ที่สำคัญในการเช็คว่าเรานั่งหลังตรงจริงๆหรือไม่นั่นเองนะครับผมแล้วเวลาทำนะฮะเวลาเช็คเนี่ยก็คือใช้มือสองข้างและให้รู้สึกว่าน้ำหนักลงที่มือสองข้างซ้ายขวาเท่ากันนะบางคนจะติดว่าชอบนั่งลงน้ำหนักที่ขาข้างขวาลงน้ำหนักที่ก้นขวามากกว่าข้างซ้ายนะจึงทำให้เกิดการปวด ที่หลังซีกขวาเนี่ยมากกว่าหรือบางคนก็จะปวดซีกซ้ายมากกว่าอันนี้ก็แล้วแต่กรณีไปนะฮะซึ่งวิธีการเช็คเหล่านี้นะฮะมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับผมสำคัญก็คือสติของเรานะฮะแล้วก็การฝึกฝนของเรานะครับผมเราอาจจะต้องฝึกช่วงแรกอาจจะต้องใช้มือในการเช็คร่างกายเนี่ยบ่อยหน่อยแต่พอเราเช็คบ่อยๆเข้าจนทำได้คล่องนะฮะเราก็ไม่ต้องใช้มือแล้วแต่ก็ใช้ความรู้สึกที่ปุ่มกระดูกตรงนี้มันสัมผัสกับตัวเก้าอี้ของเราเนี่ยได้ตรงดีหรือไม่นะฮะพอเราทำได้จนคล่องแล้วเนี่ยที่เหลือก็แค่เป็นเรื่องของสติของเราเลยนะฮะว่า เราจะสามารถประคองสติของเราเนี่ยแล้วก็เช็คร่างกายของเราเนี่ยให้ตัวปุ่มกระดูกตรงเนี้ยมันลงหนักที่ก้นเก้าอี้ของเราเนี่ยได้อย่างเต็มที่หรือไม่นะครับผมมันตรงอย่างเต็มที่หรือไม่นะฮะถ้าเกิดเราสามารถสังเกตร่างกายของตัวเองได้ดีเนี่ยอาการปวดหลังพวกนี้จากการที่เรานั่งนานเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนะครับผมการนั่งอ่ะถ้านั่งนานยังไงมันก็ปวดหลังอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าเกิดเรานั่งได้ถูกต้องมันจะไม่ค่อยปวดหลังบ่อยเราก็จะไม่ค่อยปวดหนักมากเมื่อเทียบกับเคสที่หลังแอ่นหรือหลังค่อมมากกว่าปกตินะครับผมโอเคแล้วหากเพื่อนๆเนี่ยมีข้อสงสัยนะอยากให้ผมทำคลิปอะไรเป็นพิเศษก็สามารถทักคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมหรือจะทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ